โอ้ย
ป๊าด มึงเนี่ย
พูดนะ
โอ้ยเป็นสันๆเลยครับโอ้ยหุ่นหุ่นหุ่น
โอ
โอ้้ย
ย
ข้างหลังเจ้ากระเมนน้ำห้องน้ำไปเลย
แม่นบ่
แมน
พี่ก็แม่นครับผมป๊า
โอ้ย
ดเห็ดกอบัดนี้
โอ้ยบ้าพี่พี่พี่
พูด
พี่
แม่นเบิดครับผม
ป๊าด
ออก
โอ้ย
คักออกแน่แถวบ้านปีนี้
โหด ดีล่ะ
ได้เบิดครับผม
แมนครับ เฮ้ย พี่แมนเบิร์ดครับนี่พี่ ป๊าด
โอ้
โอ้ยป๊าดมึงเนี่ยครับ
ย มุงไม่ครับผม
แมนครับบ่เคยมาจ้าเถื่อครับผมนี่
พี่
พี่แม่
โอ้
ยังมีจุ่มเนาะเบาเนาะ
โอ้
โอ้ย โอ้ย
สวัสดีครับ
สองบาสวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูทุกคนครับผมมาพบกับสองบาในส่วนสาวๆครับผมมื้อนี้
ครับผมมื้อนี้สองบ่าวกับผ้าเขาโคกเขาป้าเลาะหาเห็ดทั่วไปครับผม
แมนครับผม
ครับ
มื้อนี้สองบาเลาะน้ำขางทางครับผมเราไปเรื่อยนะบ่าวนะมื้อนี้
แม่นครับพิกัดเก่าหมายเดิมครับผมอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับ
แมนครับน้ำขางทางหาเห็ดตะไคร้หาเห็ดกอแดงครับผม
แม่นไปบ่รอสาครับผมขางทางเลย
โอ้ยดอกใหญ่เลยครับ
ไปลุ้นกันครับสองบ่าวครับมื้อนี้สิมานส่ำใด
โอ้ยขาแม่
แม่นครับ เยี่ยมบรรยากาศครับ โอ้ย
อุ้ย
เห็ดหอมครับ
ตัวนี้ได้เบิดครับเอาไปปิ้งครับผม
ไปลุยกันเลยครับ พาเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ครับผม
เน่าถิ่มตั้งหลายดอกเนาะ
แม่นครับ
หาเห็ดตะไคร้ครับนี่ เดี๋ยวพุ่นพุ่นพุ่นจุ่มนึงพี่นี่
ไป
ออกน้ำโพ่นเนาะ
แม่นครับ
หมาหน้าเอิญเห็ดตะไคร้โพ่นครับนี่ หุ่นเทิงๆก็มีบ้าง
นะ สองมา
ฝนตกนี่มื่นครับน้ำพ่น
ได้แล้วบ่
จุดเด้ดอกใหญ่ไม่เห็นมั้
บ่เห็น
นี่ แม่งกินขาครับ
มานี่ว่าสิบ่เอาเห็ดกอครับผม
เอาอยู่บ่
บ่เอาซะจริง
มา หาเบา เอาแล้วบ่มีกะหาว่าซั่น
ว่าสิหาเห็ดตะไคร้ครับผม
เห็นเห็ดกอเกาเห็ดกอครับผมมีดอกนึงบ้าง สองดอกต้นนี้นี่ บ่ได้ครับทองดำ
ครับ เป็นจ่อเลย
มาเดี๋ยวทางใต้ย้อนเหยียบนี่
เคลียร์พี่ก่อน
เอาเส้นก่อนเนาะ
สองดอก สองสามดอก
ไหนบ่เนาะดอกหน่อย นี่บ่ได้บ้าง ฝนมาถึงนี่เพิ่นอมน้ำเนาะ
แม่นครับ
โอ้ยดอกนี่แม่ พาดขา
อุ้ย
โอ
โอ้
้
ย
ย
เอาบัวพี่ว่ายังมีจุ่มอยู่พี่
นี่ครับไป นี่บ่จุ่ม หมูทางกันยากยากเนาะ
แม่นครับ
หวังว่ากระตากับบ่มีครับผม ดอกกำลังงะๆครับผมโอ้ยขา นะครับ
ผมทางผีกระไรคือกันครับผม
เมียนแต่บ่ค่อยได้มาเนาะ
นี่ครับผม
นี่ครับ โอ้ยขาเห็ดครับ
เปื่อนนั้นจังหน่อยครับผม
ครับผม พี่ดอกนี่
ไป
จุ่มนึงสิ จุ่มเครื่อง ดอกบานเพิ่นบานแต่ว่าโอ้มีดอกใหญ่ๆเนาะ จุ่มก็มีแต่จุ่มงามๆครับ นี่เปล่า
กลิ่นหอมๆเนาะ
เห็นไหมอุ้ยตีหน่อยก็มีเลย
กำลังออกมาครับผม
เนียนแต่ว่าอยู่เลิกแห้งครับผม ตัวนี้เอาไม่ได้ ไปเป็นหมู่กัน
ดอกนึงครับ งาม โอ้ยจุ่มใหญ่
นะครับขาใหญ่ๆนะครับนี่เน่าทิ่ม
โอ้
โอ้ยป๊าดเบิ่งนะครับ
ย มุงไม้ครับผม
เนียนครับบ่เคยมาจ้าเถื่อครับผมนี่
พี่
พี่แง่
โอ้ย
ยังมีจุ่มเนาะเบาเนาะ
แม่นครับผม
ที่ราคาเห็ดครับเอ้ย
ใส่ตัวนี้
ไหนนี่หินทับใหม่มาหันนี่ขึ้นมาบ่ได้
เอาเท่าเขียวครับ
โอ้ยดอกงามครับผมเป็นดอกนี่ เครื่องกับเน่าโอ้เป็นเล่นอยู่เบา
แม่นครับ หาโฮมไปเรื่อยครับผม
เมียนครับผมหาไว้ครับ อุ้ย มีแต่ดอกงามๆครับ อุ้ยมองหันมือ <laughs> ตะลูนเห็นจะได้เด้อมองหันนี่ครับ
ตรวจเลย
ขาเพิ่นบ่ได้เนาะ อุ้ยมึงเนี่ยเบา ได้อยู่เด้นั่น
ได้บ่
ขาเพิ่นปวกจ๋อ มา ดังแตกเนาะขนาดฝนตกก็เลยครับนี่
เมาครับผม
เงาเบิดครับ หอม สามดอกเหมือนกัน ถือน้ำฝนเห็ดแดงจึงคืนนะครับ
แม่นครับ ได้บ่ ได้
บ่ได้ครับ ได้บ่ได้
ได้
หมู่บ้านมากคือบ่เห็นดอกจู
อ๋อ ผมเป็นไข่เต็มเลยครับผม
เนียนครับ ทางนี่เอิ้นเห็ดดานเนาะ
แม่นครับได้บ่
บ่ได้ พี่บ้านมันเครื่องพี่ ไปผมอ้อมบุญเนาะ
แม่นครับ
โอ้โอ้โอ้ อุ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆแข็งๆหนาๆครับ
ครับ ได้ละ
ทั้งลุ่มอยู่แล้ว ดอกนี้ด้วยกันกัน ขางกระต้า
นี่ครับห้องที่
ดันกระต้าไปนี่นะ
เดี๋ยวนี่ พี่ครับทางพี่
อุ้ยมันนะครับ
หอมคักหอมแน่ครับผม
อันนี้จะออกเขียวๆเนาะ
แม่นครับ
แต่ละจุ่มแต่ละดอกครับ
ปีกตำแจ่วครับผม
ดอกเดียวตำได้จนอิ่มครับนี่ สองดอกข้างใต้ครับ ป๊าด
เอา โอ้ย
เห็ดก่อแดง
โอ้ย มาคักมาแน่ทีละบาดนี่
ใกล้ก่อนครับ
เอาห่มนี่ไม่ได้ใส่บาดนี่
แม่นหมูว่านมากก็เหมือนโอ้ยจุ่มๆทั้งนั้น้เลยครับ
โอ ยจุ่ม โอ้ย
ป๊าด มึงเนี่ย
พูดนะ
โอ้ยเป็นสันๆเลยครับโอ้ยหุ่นหุ่นหุ่น
โอ
โอ้้ย
พี่
ข้างหลังเจ้ากระเมนน้ำห้องน้ำไปเลย
แม่นบ่
เมน
พี่ก็แม่นครับผมป๊าดเห็ดกอบัดนี้
โอ้ย โอ้ยบ้าพี่พี่พี่
พูด
พี่
แม่นเบิดครับผม
ป๊าด
ออก
โอ้ย
คักออกแน่เทวันปีนี้
โหดโพดครับดีละ
ได้เบิดครับผม
เมนครับ
กระตาพ่อใส่บ่เนาะครับผม
โอ้ยมื้อนี้ตั้งใจว่าสิรอบนอกเนาะ
แม่นครับ ได้ออกคักออกแน่แท้พี่น้อง
อุ้ย เมื่อวานมากก็บ่เห็นครับนี่ บ่ได้ แบบอลังการสุดๆเลยครับ บ่ได้ครับ
ได้หรอ
เนียน เห็นบ้าง
พูดทึ่งๆอุ้ยเป็นจีเป็นจีอยู่ครับผม
หลายแห่งครับ นี่
ผู้ใดอยากได้เห็ดก่อแดงก็ทักหาสองบ่าวได้เด้อครับผม
เนียนครับผม ถือโฟนี่ใหญ่เร็วเร็วบานเร็วเร็วครับ
แม่นครับ
อุ้ย เป็นสั้นๆอยู่ครับ
ได้บ่
มันนิ่ม
นี่ครับพี่ไหลลงมาข้างล่างพี่ครับผม
ได้จุ่มงามๆเนาะ
แม่นครับผม
อันเมื่อวานนี่ได้ดอกงามแห้งครับนี่
พี่
โอ้ยหุ่นทั้งใต้กับเต็มเลยครับ
พี่
โอ้ย
มาคักมาแน่เลยพี่น้อง
นี่ เฮ้ย พี่แมนเบิร์ดครับนี่พี่ ปาด หลายโพดผู้ครับวันนี้
แม่นครับ จุ่มก็ยังมีอยู่เนาะ
แมน กำลังออกไม้ห้องนี่พี่ แมนเบิร์ดบาพี่ โอ้ย พี่พี่
พี่
พี่
พยายามไปเหยียบเลย
พี่
พี่เอาข้างล่างก่อนเปล่า
นี่ดอกกระดำเนาะ
ก่อเนาะ
แม่นนี่ก็บ่ได้ครับ
บ่ได้ พี่ห้องพี่ได้ปะ เอาห้องนี้ดอกมันใหญ่ไปไหนเนาะ
ตัวนี้บ่ได้ครับ
พี่นะ
แต่ว่าหมู่นี่หมู่บ่ใหญ่ครับนี่ก็บ่ได้
แม่น บ่ได้
นิ่มครับ
นี่เอาเป็นเชือกครับผมไป
ฝนตกใส่นี่แห้งบานเร็วครับพี่ เต็มเลยครับ
มีจูมได้ไหม
ไหนอยู่ อุ้ย อุ้ยบ่ได้เบิดครับ เดี๋ยวไป
ห้องนี้ดอกบางเนาะ
นี่มันดอกบางดอกน้อยครับ นี่โอ้ย
โอ้
พี่มันขากระตา
เป็นสั้นๆเลยครับผม
จุ่มๆเพิ่นก็มีหลายครับผม
แม่นครับ
บ่ได้ครับบ่ได้เบิดเลยเปล่านี่บ่ได้ ยังขี้กระเดียน อุ้ย ยังบานงามเนาะ
แม่นครับ
โฮมนี่ดอกบ่ใหญ่ครับผมดอกน้อยๆ ตาก่อน
เต็มแล้วครับผม ที่จัดกระตาไหมครับผมพอกระตามาหน่อยครับ
แม่น มื้อนี้ว่าสิเราลำนอกก็เลยเอามา2ใบเนาะ
แม่นครับ
พี่ป่ะ
พี่ยังเหลือเต็มเลยบ่เก็บฝั่งนี้ก่อน
นี่เต็มอยู่
พี่เอาฝั่งนี้ก่อน
ต้องก่อน
อย่าสิลืม
กระตากับบ่มีหม่องสิว่างครับผม มาเดี๋ยวนี้กัน
บ่ได้ครับผม
เรื่อง
นี่จะไหนมาออกเลย
นี่ไง
เพราะว่าเขาบ่เห็น
ผมว่าน่าจะเป็นดอกน้อยอยู่
นี่คือเก่งครับเดี๋ยว
ยืนยาก
ได้ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวนะ บ่ได้เบิดเลย จงเป็นเสือครับ มึงเอากระตามมาหน่อยๆก็พอหลายแท้ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ดูไปนะ บ่ได้
ไม่จูบ
พี่อุ้ยจูนะพี่ตั้งแต่
เพี่ก็
จับเด้อจับเด้อ ว่านี่เป็นจุ่มยังมีแท้
แม่นครับ เห็ดถือฝนครับผมเลยใหญ่เร็ว
นี่ครับ
พี่เอาทั้งเส้นก่อน เดี๋ยวพี่ก่อน ปวดมันบ่โอ้
ใบไม้หนาครับผม บ่ได้ บ่ได้บ้า บ่ได้
เป็นทางบ้านเฮานี่เอาเบิดครับ
เอาเบิดครับ
มาทางนี้ก็ เดี๋ยวสิกลับฮอดบ้านครับผม
นี่ครับผม บ่ได้ครับ เดี๋ยวเอาทางใต้ก่อนเดี๋ยวลืม
ได้งามปะนะ
ขาเพิ่นดำ
โอ้
นี่เห็นสีใดอยู่ เต็มเลยกระตา มันมีตะกล่องถือกระตา <laughs> อุ้ยหมดขั้น จังว่าเพิ่นหวาน
แม่นครับ เอาเพิ่มก่อนบ่
บ่ได้
เต็มกระตาครับผมโอ้
ครับพี่บ้านไปพี่
ยงามคักงามแน่ โอ้โห
บ่ได้ครับ บ่ได้ครับผมปล่อยเป็นเสื้อ
นี่เด้
มันก็บ่ได้ พูนตาจุ่มกลุ่มครับ
เปิดเลยมา
งามแห้ง มาสองกระตาพอแต่ทั้งขึ้น อันมือใดมาสี่กระตาพูนไปพอทั้งในเหมือนกัน
โอ้ย
อุ้ย อุ้ย ปาดแต่ละดอกมันนี่ครับ
แม่นงามแน่
พี่บ้า
ได้บ่
บ่ได้
ได้
มันก็บ่ได้พูดจุ่มหนึ่งบักใหญ่คือกัน มันนี่มีแต่จุ่มใหญ่ๆครับ
โอ้ย
โอ้ย จูมเห็ด
โอ้
โอ้ย
พ่ออีแม่จูม
เห็ดมือนี่ครับเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่
เบิ่งกับเบิ่ง
สามจุ่มสี่จุ่มอิ่มครับ
บ่ได้บ่ได้ มีสองจูมครับผม
ดอกบานก็มี
บ่ได้
นี่ ขาเห็ดแต่ละขา
บ่ได้
บ่ได้บ่ได้ครับ
มา อีกเลย
ผมละจุ่มสองจุ่มเนาะโซ่นี่
แม่นครับ
หัวหลุดเร็วๆครับผมนี่
อีกดอกหนึง
โอ
โอ้
้
ย
ย
จูมเห็ดมันนี่ครับผม
นี่แต่จุ่มยังไงครับ แค่จะออกห่างๆเนาะ
แม่นครับ
ต่อไปมัน นี่ เนียนในขนาดครับ
นี่ก็มาครับผม สองจูม
พวกนี้มีแต่จุ่ม
ไป นี่คืออยู่ในท้อง
ให้อีกจุ่มหนึ่งได้ป่ะ เอาจุ่มนี้ก่อน พูดถ้าเหมือนกันนี่ พูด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 นั่นนั่นนั่น จุ่มหนึ่ง
ไปพี่ เอาโทษเลย
ก็นิดหน่อยเพิ่งก็เหลือดิ ออกบานกับบานงามเนาะ
แม่นครับผม อีกดอกหนึงมา
พี่ อุ้ยโฮมนี่ก็น่าออกครับ
แม่นครับ
แต่ละโฮมออกบ่พร้อมกันเด้อครับนี่ ขาเห็ด มีแต่จุ่มครับ อืม
ไงเลยครับผม
เนียนครับ มีแต่จุ่มงามๆครับมันนี้
แม่นครับ
มาตัวนี้เน้นๆจุ่มเนาะ
แม่นครับ
โอ้ย อุ้ยนี่กำลังทางขึ้นมา
แม่น ผลแห่งต่อครับผมมัน
นั่นเนาะ
บ่ได้
ฟอไปเลยเบา
แม่นครับ กินบ่
ขาอยู่เลิกเนาะ
แม่นครับ
คุณดิ คุณอีกดอกนึง แสดงว่า แน่มันทึ่งบ่เห็นนอนแต่แน่มันแตกเห็น
แม่น
นี่ โอ้ย ดอกเน่าถิ่มก็มีครับ เอาละบัน
ได้บ่
บ่ได้
บ่ได้
โอ้ย
ป๊าด
ปาด
อุ้ย ได้อยู่บ่
ได้ครับมึงเนี่ยท่อมบักขาวเลย
ป๊า ด
โอ้ยมึงเนี่ยดอกเห็ดอ่ะ โอ้ย
มันนี่คือง่ายๆนะ ไปก็มากยังพอคือเก่าอยู่ครับผม
นี่ครับผม โอ้ยที่เลี้ยงใส่หลายเลยครับ มีแต่จุ่มๆเนาะ
แม่นครับ
ดีนะที่ย่างกลับมาหมองเก่าครับผม
ดอกนี้นะ นี่ครับดอกนึง โอ้ย
ดอกนี้นะครับนี่
ป๊าด
จุ่มๆครับ
เออใช่มันละ
อากาศอยู่นี่ในระเบา นี่ดิ
นั่น ค่อยๆงัดเอา เคยเช่นเดิมครับผม วันนี้ก็ มาพาเบิ่งความหมานของสองบ่าวครับ วันนี้สองบ่าวว่าสิเลาะรอบนอกครับผมเอาไปเอามาจวดหอดรอบใหญ่ครับผม
แม่นครับผม แม่นครับ
ครับ
นี่ครับอุ้ยแดงคือเก่าครับผมแดงเต็มตาครับผม
ครับ
ตานี่จะเป็นดอกบานครับผม สองมันตานี่ดอกจูมทุนี่ก็ดอกจูมครับ
แมนครับผม
จูมมีแต่จูมใหญ่ๆเนาะ
ครับสองบ่าวสิมานำหาเห็ดไข่ครับผม
แมน
ไปมาได้เห็ดกอแดงเต็ม สองกระตากับอีกถุงหนึ่งครับผม
แมนครับผม
เลือดไหลเนาะ <laughs> ครับ
สุดยอดแห้งครับผม มานำเห็ดไข่พอเห็ดกอ
ก็ยังเก็บเรื่อยๆอยู่นะบ่าวเนาะ
แมนครับผม
ฝนก็ตกมาเรื่อยๆครับผมตกทุกมือครับเห็ดกระตอทุกมือเนาะ
แมนครับเพิ่นก็จะออกไปเรื่อยครับจะออกหุ่มละดอกสองดอกแล้วแต่หุ่มครับผม
ครับผมเอื่อยครับ อ้ายกับไปคนละดอยครับผม
แมนครับ
ครับกับเกิดสาวเล็กกับไปคนละดอยเนาะ
แมนครับผม
ครับผมกลับไปซ่อมคนละทางครับผม เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวบุ้งกับบ่าวต้นก็ขอขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเอื้อยอ้ายทุกท่านครับผมที่เข้ามาร่วมเดินทางมาชมคลิปกดไลค์กดแชร์สองบ่าวครับผม
แมนครับผม
ครับ
สองบ่าวก็ได้เขาป่าปีนเขาหาเห็ดงามๆแกงแซ่บๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าครับผม
แมนครับผม
มีแต่จุ่มใหญ่ๆเด้อครับมึงเนี่ย
ครับ
แต่ละจุ่มแต่ละดอกครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไปพบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมบ่ลืมว่ามื้ออื่นสองบ่าวพาพี่น้องไปปีนดอยใดครับผม
แมนครับผม
สำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลาไปก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
บ่าวพุ่มสวัสดีครับ
ห่างแต่หน่อยห่างแต่นานเด้อครับผม
ครับผม
บ๊ายบาย